<laughs> มีคนถามว่าโกดปะคะ
ไม่ค่ะ แอร์ค่ะ แอร์เนาะ
คะ
เก่ากี้ โอ้ยเยฟ้าเนี่ยเก่ากี้เธอเคยกินเธอกินเก่ากี้ปะ บำรุงเลือดและไต ช่วยให้ผมดำผิวพรรณดี
แล้วเมื่อกี้คือฟิลเตอร์ลอยสุดๆลอยฉ่ำ พี่เบสสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะพี่เบส
พี่ฟ้าเธอต้องไปซื้อนี้มากิน
เกือบหลับแต่กลับมาได้ อะไร
เก่ากี้ เขาบอก บำรุงเลือดไตและสายตาช่วยให้ผมดำและบำรุงผิวพรรณ ร่างกายกระฉับกระเฉง ผู้หญิงมีประจำเดือนไม่ปกติ
พี่ซันกินสมุนไพรแก่มากพี่เบสบอก
โลหิตจาง ตามัว
พี่เบสบอกเธอแก่มาก
ไม่ไม่แก่
ยังไม่ได้ไหว้เจ้าที่โอเคได้แป๊บนึง ต้องไหว้ทุกที่ด้วยเนาะใช่
ต้องเอาเก่ากี้ต้มกับพุทราจีน
เสื้อโปไว้ไม่โปเนาะโอเค นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จบ เชิดไม่สนใจ นอนแล้วนะทุกคน
สนนอน
แปรงฟันอ๋อโอเค นอนเถอะ <laughs> โอเค ไปนอนแล้วนะทุกคน กู๊ดไนท์จริงๆนอนจริงๆแล้วนอนแบบ นอนจริงไม่ปลุกละไม่ปลุกละทุกคนไปนอนนะคะ กู๊ดไนท์นะ เด็กดีทั้งหลาย กู๊ดไนท์นะคะ